วันนี้จะเสี่ยงโชค เสี่ยงโชค ดีไหม สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณ วันนี้จะเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคดีไหม ตั้งจิตตั้งใจนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นึกถึงครูบาอาจารย์ นึกถึงสิ่งดีๆไว้นะคะ ให้เลือกไพ่ใบที่รู้สึกชอบ รู้สึกถูกชะตาที่สุดหนึ่งใบ หนึ่ง สอง สาม เสี่ยงโชค มีโชคลาภไหมวันนี้ สำหรับคนเลือกใบที่หนึ่ง มีนะคะ มีโชค มีลาภนะ เด็กให้โชค หรือคนแก่ให้โชค อืม เด็กให้โชค หรือคนแก่ให้โชค ใครให้ตัวดีตัวเด็ดตัวโดนนะคะ เสี่ยงได้เลย แล้วก็เลขนำโชคเลขหกนะคะ อืม หรือตัวเก่านะ ตัวเก่าที่เราเคยเสี่ยงนะ ลองหยิบมาดูตัวไหนที่ถูกใจโดนใจ ลองหยิบมาดูนะคะ อืม สำหรับใบที่สอง อืม ไม่ค่อยโอเคนะ ได้จากการทำงานล้วนๆเลยนะ ยังไม่มีโชค ยังไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคนะคะวันนี้ และคนใบที่สาม ใบที่สามก็ยังไม่มีนะ ต้องทำงานนะคะ สำหรับ สำหรับคลิปนี้มีแค่ใบที่หนึ่งนะคะ ที่เสี่ยงโชคได้นะ รับคำทำนายฝากกดใจกดติดตาม อยากเช็คดวงเช็คพลังงานส่วนตัวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ